ขณะนี้เราได้เข้ามาที่อุทยานแห่งชาติ Crazy Horse นะ ขนาดสร้างยังไม่เสร็จคนก็เข้ามาดูละเห็นไหมเห็นที่หน้าผาเป็นรูปหน้าตาละ เดี๋ยวคงจะทำเป็นรูปแขน คนรุ่นก่อนทำใช้เวลา สิบสี่ ปี แกะประธานาธิบดี สี่ คน
อุ้ย
นี่
ใครบอกสิบสี่ปีท่านห้าสิบประมาณ
นี่เมื่อกี้เขาไปถามมาละ
เหรอ อ๋อไอ
ลุงบิวเข้าไปถามข้างใน
เอ้า
อันนี้สำหรับคนนี้ไม่รู้จะใช้เวลากี่ปี อุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือน่าจะทันสมัยกว่าเยอะ
All right.
Okay, yours, your admission will be twenty-seven dollars.
Okay.
เขาก็เลือกลูกสวยๆ หาถ่ายไว้ให้คนไทย ไปคิดหาลูกสวยๆมาแล้วก็มาแกะเป็นรูปบุคคลสำคัญของคนไทยให้คนไทยมากราบไหว้บูชาเคารพยกย่องก็จะดี